เบิ่งหลังนี้ครับพี่น้อง จักสิมีปลามีปลานะครับเรามาลุ้นนำกัน นะครับเบิ่ง
เอ็กตัว
โอ้
โอ้
มีนะพี่น้องว่า
สองตัว
พอเห็นไหมครับ
อ๋อจักตัว
พอได้ปนแรงอยู่ครับ
ว่ากันยังเข้าอยู่เนาะ
<laughs> พอได้ปนแรงอยู่เดี๋ยว
พ่อย้ายมาวัง นี่ย้ายมาตั้งไทย
บางนี่แกล้งโพดต้องย้ายกัน ไว้นี่ละแต่ว่าจะขูดลงอีก นะครับ นี่ครับ
ตัวใหญ่อยู่
พอได้อยู่ปลามันตัวซ้ำนี่กับบุญหัวแล้วล่ะปลา พี่น้องหลายคนถามผมว่าใส่เหยื่อหยัง เขาบ่ได้ใส่เหยื่อเด้ครับ
ร้อน
อาศัย พฤติกรรมของปลา เพราะปลาคอมันจะนอนน้ำตื้นนะครับ
ร้อนเลย
ก็ผมฝากพี่น้องกด ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นำในเด้อครับเด้อ
ระวัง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 
ก็พอได้เพื่อได้มีโอกาส ได้ค่าโฆษณานำเพิ่นแหน่แหละได้เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าแหน่ นี่เด้อครับพี่น้อง ผมก็เฮ็ดช่อง YouTube ใหม่นะครับ นี่ครับ เห็นเนาะพี่น้อง
เขาบูตายบ่แบบนั้น
บ่ตายบ่ตาย เดี๋ยวผมสิใส่ให้พี่น้องเบิ่งนะครับเอาถ่ายให้เพิ่นเบิ่งดีๆผมสิใส่ให้เบิ่งนะครับ
พอย้ายลงมาบ่ได้มันบ่
บ่ใหญ่บ่ใหญ่ใหญ่บ่ได้ครับมันวิดปลาหยา วิดปลาหยา ปลาคอนอนตื่น เฮาก็จะ เอาบุกจุกนี่ขูดครับ ขูดให้เป็นห้องนะครับ เรียบร้อยแล้วก็
ต่อยาเอาเนี่ย
เอาลอกไปว่าง ก็ซ้ำนี่แหละครับพี่น้อง โอ้ กินน้ำกัน ได้จักนาทีอยู่
3 นาที
ปิดรถ